สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Weekly Market Monitor ในส่วนของเทคนิคนะคะรอบนี้เราก็จะทำเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์เลยนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนถึง 9 พฤษภานะคะ เพราะว่าจะมีวันหยุดอยู่ 2 วันทำการนะคะ ก็รวบไปเลยว่าเราคาดว่าตั้งแต่ 2 สัปดาห์นี้นะคะ ดัชนีก็ยังจะสามารถเคลื่อนตัวอิงทางขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ตามสัญญาณบวกจากเครื่องมือนะคะ ทั้งในกราฟรายวัน แล้วก็ในกราฟรายสัปดาห์นะคะ โดยตัวรายสัปดาห์เนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าเครื่องมือ MACD ที่ตัดขึ้นจาก Signal Line มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เริ่มกลับมายืนเหนือ Zero Line ได้แล้วนะคะทำให้ทิศทางระยะกลางเนี่ยถือว่ากลับสู่การฟื้นตัวนะคะอาจจะมีสลับกับการปรับฐานสั้นๆบ้างตามสัญญาณ Overbought นะที่มีจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ โดยที่จะเห็นได้ชัดเลยว่าเครื่องมือในกราฟรายวันเนี่ยนะคะ Overbought มานานแล้วในขณะที่รายสัปดาห์เนี่ยเครื่องมือระยะสั้นก็แตะ Overbought เหมือนกันก็อาจจะมีการปรับสลับบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะก็ยังอิงทางขึ้นอยู่นะคะ เราก็ยกทั้งแนวรับแนวต้านขึ้นมานะคะ เป็นแนวรับอยู่ที่ 1,400 อยู่กับถึง 1380 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 1440 ถึง 1460 สำหรับตัวหุ้นนะคะก็จะมี BEC SPGC นะคะแล้วก็ SPCG แล้วก็ TPI Polene นะคะ ตัว BEC เนี่ยนะคะก็ตอนนี้กำลังติดแนวต้านเส้น EMA 75 สัปดาห์อยู่นะคะถ้าใครดูกราฟรายวันก็จะเห็นว่าเป็นเส้น EMA 200 วันนะคะ กดราคาไว้ค่อนข้างนานทีเดียวนะคะ แต่ว่าแนวโน้มที่เริ่มฟื้นตัวนะคะ ทั้งจากในส่วนของเครื่องมือนะคะ โดยดูจาก MACD ที่เดินหน้าเข้าหา Zero Line ขึ้นเรื่อยๆนะคะ รวมถึงในส่วนของเครื่องมืออื่นๆนะคะ ทั้งตัวของเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ EMA 10 แล้วก็ 25 สัปดาห์ที่เริ่มขยับเข้าใกล้กันเหมือนกับว่าจะให้สัญญาณ Golden Cross ได้เร็วๆนี้ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยน่าจะมีการทะลุ EMA 75 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ เราก็มองแนวต้านไว้ที่ 58-60 บาท แนวรับก็จะเป็นช่วงประมาณ 53 บาท 50-53 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 52 บาท SPCG นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าการกลับมายืนเหนือ EMA 75 สัปดาห์นะคะ ด้วย volume ที่หนาแน่นในช่วงที่เบรกขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นการยืนยันว่าเป็นการปรับขึ้นระยะกลางนะคะ ค่อนข้างมั่นคงดีนะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุดลงไปต่ำกว่านี้อีกนะคะ ก็คือจุด cut loss ประมาณ 21.2 เนี่ยนะคะ ก็ถือว่ายังอิงทางขึ้นต่อไปได้นะคะ แนวรับเราก็จะมองไว้ที่ 21.6 นะคะ แล้วก็แนวต้านก็จะเป็นอยู่ช่วงที่จะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยนะคะอยู่ชิดกันค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ก็ประมาณ 24.5 ถึง 25 บาทสลึงนะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็น TPI Polene นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญญาณดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ติดอยู่ที่ EMA 25 นะคะ สัปดาห์มาเป็นเวลานานก็มีลุ้นว่าจะเบรกขึ้นไปได้นะคะ แนวต้านก็จะเป็นเส้น 75 กับ 200 สัปดาห์ที่อยู่ด้านบนนะคะ ประมาณ 12.3 ถึง 12.5 นะคะ เราจะเห็นสัญญาณฟื้นตัวชัดเจนจากการเกิด bullish divergence ของเครื่องมือนะคะ กับกราฟราคานะคะ เราก็มีมุมมองว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะไปได้ค่อนข้างไกลนะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ 11 บาท 20 กับ 11 บาทนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 10 บาท 80 ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ